ดิน น้ำ ลม สวัสดีครับวันนี้พวกเราสเต็ปซี
ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเองที่หลอกกันห้ามใจ ฉันรู้ดี
วันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องนมเอ้ยไม่ใช่เรื่อง ลมนะฮะว่าลมนั้นมีอิทธิพลต่อโลกเราอย่างนี้โอ้ตอนนี้ลมแรงมาก แล้วเราจะมารู้นะครับเรามาดูกันนะครับว่า ลมนั้น สามารถเปลี่ยนแปลงโลกเราได้อย่างไรนะครับเชิญชมกับพวกเราได้เลยครับมัสโซ สตูดิโอครับ
สวัสดีครับทุกท่านวันนี้พบกับ พวกเรากลุ่มสเต็ปสี่ครับพวกเราจะพูดถึงเรื่องของลมกันนะครับว่าลมเป็นยังไง ลมนะครับหมายถึง การเคลื่อนที่ของแก๊สบนโลก โดยมีหลักการง่ายๆคือ ลมนะครับจะเกิดจาก การที่อากาศที่มีบริเวณของอากาศที่มีอากาศเย็นเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีความดันอากาศสูง ไปยังบริเวณที่มีอากาศร้อนหรือความดันอากาศต่ำกว่าทำให้เกิดลมขึ้นได้นะครับ แต่ถ้า อุณหภูมิทั้งสองที่นั้น ต่างกันมาก ก็อาจจะทำให้เกิด พายุได้ ซึ่งมักจะเกิดในฤดูร้อน เรามาดูตัวอย่างของพายุกันนะครับ และการเปลี่ยนแปลงของ สภาพภูมิประเทศโดยเกิดจากลมส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นที่ทะเลทรายนะครับ มีอยู่สอง ภูมิอากาศแบบใหญ่ๆคือ หนึ่ง ทะเลทรายลมสินค้า Trade Wind Desert เป็นทะเลทรายในพื้นที่ที่รับอิทธิพลจากลมสินค้า ซึ่งนำพาความแห้งแล้งมาสู่พื้นที่ ทะเลทรายที่สำคัญในเขตนี้ได้แก่ทะเลทรายซาฮาราครับ สองนะครับ ทะเลทรายภาคพื้นทวีป Continental Desert เป็นทะเลทรายที่ปรากฏอยู่ในบริเวณที่อยู่ลึกเข้าไปในภาคพื้นทวีป และได้รับอิทธิพลจากน้ำทะเลน้อยมาก หรือแทบไม่ได้รับเลย เช่นทะเลทรายโกบี
โยโยโยวันนี้สวัสดีทุกท่านนะครับเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ หัวข้อต่อไปนะครับคือกระแสของลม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 มีด้วยกันสามชนิดนะครับมาพบกันเลยชนิดแรกครับแล้วเราก็มากันที่ชนิดที่หนึ่งเลยนะครับคือการพัดกราดนะครับหรือ diffusion นะครับเป็นการที่ลมพัดเอามวลวัตถุให้ลอยหรือกลิ้งไปตามลมนะครับพบได้ในสภาวะแห้งแล้งนะครับซึ่งเป็นพื้นแห้งๆนะครับลมก็พลิ้วลอยไปตามอากาศนะครับพัดเอาก้อนหินไปตามกดตาม ตามรูปภาพที่เราอธิบายไปนะครับอย่างง่ายๆนะครับจากฟุตตี้นะฮะฟิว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 เย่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 ก้อนหินก็จะลอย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 ไปลอยไป ลอยไปนะฮะที่สองเลยนะครับ the number two นะครับคือการเสียสีนะฮะการเสียสีพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับว่า abrasion นะครับ เกิดการที่เกิดจากการที่ลมนะครับพัดเอาอนุภาคหินทรายต่างๆนะฮะ เมื่อมีวัตถุมากั้นไอลมเนี้ยนะฮะ ก็จะทำให้เกิดการขัดสีขัดสีเสียสีเสียสีเสียขัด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 อยู่นั่นแหละครับขัดจน สีเอจนหินนะครับมี รูปร่างที่เปลี่ยนไปนะครับ จากภาพจากภาพที่น้องฟุตตี้กำลังจะวาดให้ดูนะฮะนี่ครับน้องก้อนหินนะฮะน้องก้อนหินถูกลมพัดอย่างแรงเลยนะฮะก็มีหินขัดมาด้วยนะครับจะทำให้น้องก้อนหินเปลี่ยนรูปร่างไปได้ครับ ครับมาที่สามกันเลยนะครับอันที่สามเลยนะครับ The third นะครับนะครับอ่าโคตรทีจบจากนอกนะครับคือการสึกกร่อนนะครับ การสึกกร่อนนะครับเมื่อลมพัดเอาตะกอนกลิ้งเข้าไปตามพื้นที่นะครับเป็นพื้นที่ราบๆนะครับจะเกิดการกระแทกหรือการขุดไถนะครับขุดไถนะครับทำให้ ตะกอนดังกล่าวนะครับมีขนาดที่เล็กลงไปอีกนะฮะ ครับเราจะดูมาดูภาพกันเลยนะฮะ น้องฟุตตี้น้องฟุตตี้วาดให้ดูเลยครับอธิบายให้กับท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะฮะ เนี่ยครับเป็นเนินนะครับเป็นเนินน้องน้องเนินนะฮะตั้งชื่อว่าน้องเนินครับลมพัดมาครับหินกลิ้งไปครับกลิ้งไปครับอย่างภาพนะฮะ แล้วเราก็มาต่อกันเลยนะครับจากเรื่องกระแสของลมนะครับ ซึ่ง ลักษณะภูมิประเทศนะครับที่เกิดจาก กระแสของลมนะครับ กระแสของลมนะฮะมีด้วยกัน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 ฮ่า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 แบบนะครับคือ ครับมาอันแรกเลยนะครับกับแอ่งพัดกราดนะฮะ แอ่งพัดกราดเจอจากการที่ลมนะครับพัดเอาสารจากดินออกไปนะครับจนมีรูปร่างเป็นแอ่งนะครับอย่างน้องแอ่งตามรูปนะครับน้องแอ่งนะครับ ครับแล้วก็มาอันที่สองเลยนะครับโอ้โหโอ้โหแล้วก็มาก็เริ่มที่แป้นหินเลยนะครับแป้นแป้นหินนะครับแป้นหินแป้นหินนะครับเกิดจากการที่ลมนั้นพัดเอาทรายนะครับเอาไปขัดสีกับก้อนหินที่เราต้องการนะครับเอ้ยไม่ใช่กับก้อนหินที่ตั้งไว้อยู่นี่แหละครับจนเวลาผ่านไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก้อนหินนั้นก็จะเริ่มรูปร่างมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปจนผอมเพรียวเหมือนกับนางแบบเนเจอร์คลิปนะครับ ครับแล้วเราก็มาต่ออันที่สามกันเลยนะครับกับกรวดกรวดทะเลทรายนะครับกรวดทะเลทรายนะครับ
กวดทะเลทรายนี่ใช่ไอตัวที่นิ่มๆหมุนไปหมุนมาอยู่ทะเลทรายหรือเปล่าครับ
ครับใช่แล้วครับมีหนังที่หนาๆแล้วก็มีสี่ขาทุยเป็น ไม่ใช่แล้วเกิดจากการที่หินกรวดมวลขนาดใหญ่นะครับถูกลมพัด เอากรวดนะครับมาขัดสีทรายนะครับจนมีรูปร่างที่เปลี่ยนไปเป็นเหมือนน้องเนินที่เราเคยวาดรูปมานะคะดังภาพเลยนะครับ ครับ ครับน่ารักฟุ้งฟิ้งนะฮะน่ารักฟุ้งฟิ้งมากเลยใช่ ครับแล้วก็มาพบกับ number four นะครับอันที่สี่ตับตับนะครับ นะครับอันที่สี่ก็คือเขาโดดในทะเลทราย
ใช่นักมวยหรือเปล่านะครับ
เขาทรายกาแล็กซี่เหรอทุยไม่ใช่เกิดจากมวลหินนะครับที่เหลือจากกระบวนการกระแสโดยลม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 นะครับจะเป็นลักษณะเป็นภูเขาที่เป็นแหว่งแหว่งนะครับอยู่กลางทะเลทรายครับ ครับแล้วก็มาพบกับ number five นะครับอันที่ห้านะครับ เนเนินเมซ่านะครับแล้วก็ เนินยอดป้านนะครับยอดป้านนะครับยอดป้าน เป็นลักษณะภูมิประเทศนะครับในทะเลทรายเดิมนะครับ เดิมนะครับในตรงนี้จะเป็นเคยเป็นที่ราบสูงนะครับต่อมาเกิดการกัดเซาะพังทลายนะครับ จนเกิดเป็นรูปร่างต่างๆที่น้องฟุตตี้วาดให้ดูนะครับ แล้วก็มาต่อกันอย่างรวดเร็วเลยนะครับต้องขออภัยด้วยครับเรื่องเกิดการผิดพลาดทางเทคนิคนะครับทำให้ภาพหดลงนะครับตามขนาดของคนพากย์นะครับ เรื่องต่อไปนะครับคือลักษณะภูมิประเทศที่เกิดจากการทับถมของลมนะฮะ ครับ ซึ่งมีหลายแบบด้วยกันนะฮะ ว้า ครับแล้วก็มาอันแรกเลยนะครับคือสันทรายกาแล็กซี่นะครับเย้ยไม่ใช่นะครับสันทรายนี่แหละครับ สันทรายนะครับเกิดจากการตกทับถมของเนินทรายนะครับซึ่งมีรูปร่างต่างๆกันไปตามลักษณะของทิศทางลมนะครับบางอันอาจจะเอ็นไปทางนู้นทางนี้นะครับเราก็ไม่รู้นะครับเพราะเราไม่ใช่ลมนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับนี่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  นี่มีการเด้งด้วยนะครับเด้งดึงดึงดึง ฮะ นะครับแล้วก็มากับอันที่สองนะครับคือดินโอ้ขออภัยนะครับดินลมหอบนะครับไม่ใช่ดินดินหอบลมนะครับดินลมหอบนะครับดินลมหอบนะครับเป็นฝุ่นขนาดเล็กนะครับซึ่งพัดมาทับถมในบริเวณที่ใกล้เคียงนะครับ มีดินนะครับเป็นสีอะไรครับสีอะไรครับให้ทายผมให้รอดู
สีหีบ
สี สี ไม่ใช่นะครับสีเหลือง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 นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าทุกท่านจะได้รับความรู้และความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องลมมากขึ้นนะครับ หวังว่าทุกท่านที่ได้รับชมคลิปจากพวกเรา มัสโซ สตูดิโอนะฮะ หวังว่าทุกท่านนั้นจะนำความรู้นี้ไปใช้ในการศึกษาเล่าเรียนวิชาภูมิศาสตร์ วิชาภูมิศาสตร์นะฮะ และขอให้ทุกท่านที่รับชมคลิปนี้นะครับเข้าใจภูมิศาสตร์มากขึ้นเข้าใจเกี่ยวกับลมมากขึ้นและขอให้ทุกท่านทำข้อสอบได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเรา สเต็ป ซี
ฉันผิดเองที่ดูดีมากไปฉันผิดเอง
ต้องลาไปก่อน ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ